สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องของจิ้งจอกในตำนานเอเชีย โดยเฉพาะเจ้าจิ้งจอกเก้าหางที่เราน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ
ครับผม เป็นตำนานที่แบบมีเสน่ห์แล้วก็ลึกลับน่าค้นหาจริง
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากบทความที่เขารวบรวมเรื่องของจิ้งจอกในตำนานทั้งของจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีเลย เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ จิ้งจอกในแต่ละที่เนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วทำไมมันถึงยังอยู่ในความสนใจของเรามาตลอดนะคะ ถ้าดูภาพรวมก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลเนี่ยสิ่งที่เหมือนเหมือนกันเลยก็คือจิ้งจอกพวกนี้มักจะฉลาดมาก แบบว่าฉลาดแกมโกงนิดๆ แล้วก็มีความสามารถแปลงกาย โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงสวยๆอะค่ะ
ๆ อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องพลังที่เกี่ยวกับหาง ยิ่งหางเยอะก็ยิ่งเก่งประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความฉลาดกับการแปลงกายเป็นหญิงงามเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือมันทำให้จิ้งจอกกลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่แบบว่าทั้งดึงดูดใจทั้งน่ากลัวได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่แค่ตัวดีหรือตัวร้ายแบบตายตัวไปเลย แต่มีความซับซ้อนสูง
อ๋อ
ซึ่งมันก็สะท้อนมุมมองต่อพลังอำนาจหรือเสน่ห์ที่อาจจะคาดเดาไม่ได้ด้วยครับ
อืม น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่จีนกันก่อนเลยไหมคะ ที่นั่นเขาเรียกหูลี่จิงใช่ไหมคะ
ครับ หูลี่จิง
หูลี่จิง ตำนานเขาว่ายังไงบ้างคะ เรื่องพลัง เรื่องก้าวหางเนี่ย
คือตามตำนานเนี่ยหูลี่จิงจะเพิ่มพลังได้หลายวิธีครับ
อืม
อาจจะดูดพลังงานจากธรรมชาติ หรือว่าบำเพ็ญตบะเป็นเวลานานมากๆเป็นพันๆปีเลย พอพลังแก่กล้า จนมีก้าวหางเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นสุดยอดทรงพลังที่สุดแล้วครับ
แล้วภาพจำของหูลี่จิงส่วนใหญ่จะดูร้ายๆหน่อยหรือเปล่าคะ อย่างเรื่องนางสนมตาจี
ใช่เลยครับ ตาจีนี่เป็นภาพจำที่แข็งแรงมากที่ว่าเป็นปีศาจจิ้งจอกแปลงกายมาเพื่อล้มล้างราชวงศ์ซางเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้หูลี่จิงมักจะถูกโยงเข้ากับเรื่องความวุ่นวายทางการเมือง หรือเสน่ห์อันตรายของผู้หญิงที่อาจจะสะท้อนความกังวลบางอย่างในสังคมยุคนั้นๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่จริงๆ แล้วก็มีบางตำนานนะครับที่เล่าว่าหูลี่จิงช่วยเหลือมนุษย์ก็มีเหมือนกัน
แล้วพวกจุดอ่อนล่ะคะที่ว่ากลัวกระจก หรือว่าซ่อนหางไม่มิด อันนี้จริงไหมคะ
ก็เป็นความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาครับ อย่างกระจกเนี่ยเชื่อกันว่ามันสะท้อนร่างที่แท้จริงออกมาได้ ส่วนหางที่บางทีซ่อนไม่มิดโผล่ออกมาเนี่ยก็เป็นเหมือนหลักฐานที่ปิดบังไม่ได้นั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือหูลี่จริงเนี่ยแก่นของมันคือเรื่องอำนาจเสน่ห์และก็ความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ ซึ่งบ่อยครั้งก็ไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นบ้าง คิซุเนะ อันนี้เหมือนจะซับซ้อนกว่ามีหลายบทบาทกว่าหูลี่จริงนะคะ
ใช่ครับ คิสเนะนี่มีความหลากหลายกว่ามากจริง ๆ ครับ ด้านหนึ่งก็คือเซนโกะหรือจิ้งจอกฟ้า พวกนี้เป็นเหมือนผู้รับใช้เทพอินาริ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเกษตร ความอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่มักจะมีสีขาวถือว่าเป็นมงคลครับ
อ๋อ เป็นจิ้งจอกฝ่ายดี
ประมาณนั้นครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็จะมียาโกะหรือจิ้งจอกป่า พวกนี้จะเจ้าเล่ห์กว่า หรือบางทีก็จัดอยู่ในกลุ่มโยไคเลย คือเป็นพวกภูตผีปีศาจสิ่งเหนือธรรมชาติในความเชื่อญี่ปุ่นนะครับ พวกนี้แหละที่ชอบแปลงกายมาหลอกคน หรือบางทีก็อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับมนุษย์ได้เหมือนกัน
การที่เป็นผู้รับใช้เทพนี่น่าสนใจนะคะ ทำให้ภาพของคิตสึเนะดูไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียว แล้วพวกเก้าหางล่ะคะ ที่เรียกว่าคิวบิโนะคิตสึเนะยังถือว่าทรงพลังที่สุดเหมือนเดิมไหมคะ
ยังทรงพลังที่สุดเหมือนเดิมครับ คิวบิโนะคิสึเนะเนี่ยคือสุดยอดแล้ว แต่ด้วยความที่มันเชื่อมโยงกับเทพอินาริด้วย บทบาทมันก็เลยซับซ้อนกว่า อาจจะเป็นได้ทั้งดีและร้ายเหมือนเดิมครับ จุดอ่อนก็แค่คล้ายเดิมคือ สุนัข ซึ่งเป็นศัตรูตามธรรมชาติ หรือการแปลงกายที่อาจจะไม่สมบูรณ์ มีอะไรให้จับได้
อืม
แก่นของคิสึเนะก็เลยเป็นเรื่องความหลากหลาย ทั้งความศักดิ์สิทธิ์ความเจ้าเล่ห์แล้วก็ความผูกพันกับโลกมนุษย์ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะมาที่เกาหลีกับกูมิโฮ อันนี้จากข้อมูลเหมือนจะเน้นไปทางน่ากลัวเลยนะคะ
ใช่ครับกูมิโฮนี่ภาพลักษณ์จะค่อนข้างไปทางน่ากลัวเป็นหลักในตำนานส่วนใหญ่
ต้องอายุพันปีถึงจะมีเก้าหางเหมือนกัน แล้วเป้าหมายหลักของกูมิโฮคืออะไรคะทำไมถึงดูน่ากลัว
เป้าหมายหลักของกูมิโฮส่วนใหญ่เลยนะครับ คือการอยากเป็นมนุษย์
อยากเป็นมนุษย์
ใช่ครับ อยากเป็นมนุษย์มากๆ แล้ววิธีการที่เล่ากันมากที่สุดก็คือ ต้องกินตับหรือหัวใจของมนุษย์ให้ครบ100 คน
โห
ครับ ถึงจะกลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ได้ มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ออกมาดูโหดร้ายแล้วก็น่ากลัวกว่าจิ้งจอกในตำนานจีนหรือญี่ปุ่นอย่างชัดเจนเลย
ฟังดูโหดมาก แต่ก็แอบมีความมุ่งมั่นเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วทำไมถึงอยากเป็นมนุษย์ขนาดนั้นล่ะคะ
นั่นสิครับ อันนี้ตำนานก็ไม่ได้อธิบายเหตุผลชัดเจนเท่าไหร่ ว่าทำไมถึงปรารถนาความเป็นมนุษย์ขนาดนั้น แต่มันคือเป้าหมายหลักที่ขับเคลื่อนกุมิโฮส่วนใหญ่เลยครับ
แล้วมีวิธีอื่นไหมคะ นอกจากกินตับเนี่ย
ก็มีเล่าบ้างเหมือนกันครับ เช่นอาจจะต้องทำความดีมากๆ ไม่ทำร้ายมนุษย์เลยเป็นเวลานานๆ หรือบางทีก็ต้องแต่งงานกับมนุษย์ แล้วรักษาความลับบางอย่างให้ได้ตามเงื่อนไข แต่ทั้งหมดก็เป็นเส้นทางที่ยากลำบากมากๆครับ จุดอ่อนก็ยังคล้ายๆเดิม คือเรื่องหางที่ซ่อนไม่มิด หรือว่ากลัวสุนัข
สรุปคือกูมิโฮนี่เน้นเรื่องความปรารถนาจะเป็นมนุษย์ที่มันแรงกล้ามากๆ จนนำไปสู่วิธีการที่น่ากลัว
ถูกต้องครับ แกนมันอยู่ตรงนั้นเลย
แล้วเห็นชัดเลยนะคะว่า ถึงจะมีจุดร่วมกันอย่างเรื่องแปลงกาย เรื่องพลังเก้าหาง แต่ว่าความหมาย บทบาทแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จีนจะเน้นไปทางอำนาจการเมือง ญี่ปุ่นนี่หลากหลาย มีทั้งดีทั้งร้าย เกาหลีนี่คือเน้นความปรารถนาที่ค่อนข้างสุดโต่งและน่ากลัว ซึ่งความแตกต่างพวกนี้มันสะท้อนค่านิยม ความเชื่อ แล้วก็อาจจะรวมถึงความกังวลของแต่ละสังคมออกมาได้ดีมากๆครับ มันแสดงให้เห็นว่าคนในสมัยก่อน เขาพยายามทำความเข้าใจสิ่งเหนือธรรมชาติ ความงาม อำนาจ หรือธรรมชาติที่ซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตในตำนานพวกนี้ยังไง
สรุปได้ว่าจิ้งจอกเก้าหางนี่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ในอดีต แต่ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย สะท้อนทั้งเรื่องความฉลาดแกมโกง การเปลี่ยนแปลง แล้วก็เส้นแบ่งที่มันดูพล่าเลือนระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ
ครับผม มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
คุณค่าหรือความพิเศษของการเป็นมนุษย์เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ทำไมสิ่งมีชีวิตทรงพลังเหล่านี้ถึงปรารถนามันนัก